สวัสดีครับ วันนี้มาซ่อมตู้เย็นซัมซุง2ประตู อาการเย็นน้อย เสียบปลั๊กวันแรกอาจจะเย็น ถึงติดลบ 20 องศา หลังจากนั้น 2-3 วัน ก็จะเริ่มเย็นน้อยลง มาตรวจเช็คกันครับ เครื่องทำอุณหภูมิได้ถึงติดลบ 20 กว่า ใน 1 วันครับ แล้วมันก็จะมีอาการเย็นน้อย วงจรละลายน้ำแข็งทำงานนานมากครับ ก็มาเปลี่ยนรีเลย์วงจรละลายน้ำแข็ง ครับ ก็ซ่อมเสร็จมาแล้วลองเครื่องมา2 วัน มาดูอุณหภูมิ ชั้นบนได้-22 องศา มาดูชั้นล่าง ชั้นล่างได้ 6 องศา เสียบปลั๊กวันแรกอาจจะเย็นปกติ ต่อมาก็จะเริ่มเย็นน้อยลงชั้นล่างไม่เย็น จนกระทั่งใช้ไปใช้ไป ชั้นบนช่องฟิตก็จะเริ่มไม่เย็นด้วยครับ สาเหตุเกิดจากรีเลย์ต่อฮีเตอร์ละลายน้ำแข็ง รีเลย์เสีย หน้า contact ของรีเลย์สึก หน้า contact ไม่ดีทำให้การละลายน้ำแข็งนานกว่าปกติ เมื่อนานกว่าปกติแล้วคอมก็จะไม่ต่อจนกว่าน้ำแข็งจะละลายเอง จึงทำให้เกิดอาการเย็นน้อยจนกระทั่งไม่เย็นเลย ครับขอบคุณครับที่รับชม